ข้อ 12 มีลูกแก้ว 7 ลูก ซึ่งมีสีแตกต่างกันทั้งหมด โดยมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และสีอื่นๆ ให้หาจำนวนวิธีที่วางลูกแก้วเป็นวงกลม โดยให้เงื่อนไขนะคะ สีน้ำเงินอยู่ติดกับสีขาว และสีขาวต้องติดกับสีแดง ดังนั้นเราก็เลยต้องให้สีน้ำเงินนะคะ ติดกับสีขาว และสีขาวก็ต้องติดกับสีแดง ซึ่งตัวนี้นะคะ เราฟิกไว้เลย แต่ว่า 2 ตัวนี้ก็ยังสลับที่กันได้นะคะ ก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินยังสลับที่กันได้ เพราะว่าพอสลับกันแล้ว น้ำเงินก็ยังติดกับขาวอยู่ และแดงก็ติดกับขาวอยู่ ดังนั้นตัวนี้นะคะ เราก็เมื่อฟิกตำแหน่งตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเหลือลูกแก้ว 1 2 3 4 ซึ่งลูกแก้ว 4 ลูกนี้สามารถสลับที่กันได้ จำนวนวิธีก็คือ 4 แฟกค่ะ แล้วคูณกับลูกแก้วสีแดงกับสีน้ำเงินค่ะ ที่สามารถสลับที่กันได้อีก 2 แฟก 2 แฟกนี้มาจากลูกแก้วสีแดง และน้ำเงินสลับที่กันได้นะคะ ดังนั้น 4 แฟกก็จะได้ 24 2 แฟกก็จะได้ 2 24 คูณ 2 ตอบ 48 ค่ะ ต่อไปข้อ 13 ค่ะ มีคนอยู่ 7 คน จงหาจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยน ต่อไปนะคะ จะสรุปจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยน สิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่ง โดยนำมา r สิ่ง แบบเส้นตรง วิธีก็คือจัดได้ PNR วิธี ถ้าเป็นแบบวงกลมก็คือ PNR หารด้วย R PNR เขียนแบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ PNR PNR หารด้วย R เขียนได้เหมือนกันค่ะ โจทย์ข้อ 13 นะคะ มีคนทั้งหมด 7 คนค่ะ ทีนี้เราเลือกมา 3 คน วิธีเรียงสับเปลี่ยนโดยเส้นตรงก็คือ P 7 3 นะคะ เท่ากับ 7 แฟกส่วนด้วยให้เอา 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 แฟก ซึ่งคำตอบได้คือ 210 ค่ะ ถ้าเกิดเป็นวงกลมมีคน 7 คน แต่เราเลือกมานั่งในวงกลม 3 คนจำนวนวิธีคือ P 73 หารด้วย 3 หารด้วย R สิ่งที่เราเลือกมานะคะดังนั้น P 73 ได้คำตอบจากเมื่อกี้คือ 210 แล้วหารด้วย 3 ตัดตัดก็ตอบ 70 ค่ะ 13.2 คนมีทั้งหมด 7 คน แต่เราเลือกมา 6 คน แบบที่ 1 นะคะ เส้นตรงก็คือ P มีทั้งหมด 7 เลือกมา 6 ก็จะได้ 7 แฟก ส่วนด้วย 7 ลบ 6 ได้ 1 แฟก 7 แฟกตอบ 5,040 กรณีเป็นวงกลม มีอยู่ 7 คน เลือกมานั่งแค่ 6 คน เราก็เลยจะหาร 6 คนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่ากับ 5,040 หารด้วย 6 ก็ตอบ 840 ค่ะ ข้อ 14 นะคะนำลูกบอลสีแดง สีแดงเหมือนกัน 2 ลูก สีขาวเหมือนกัน 3 ลูก เอามาเรียงจะได้ทั้งหมดกี่วิธี ทีนี้แยกเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือ ถ้าเกิดเป็นแบบเส้นตรงจะทำยังไง ก็ทำแบบเดิมค่ะว่า n fact ก็คือทั้งหมดมีเท่าไหร่ก็คือ n สิ่งนะคะ แล้วก็ต้องหารด้วยของซ้ำนะคะ ทีนี้แบบวงกลม ถ้าเป็นแบบวงกลม มันก็จะหมุนได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนวิธีก็คือให้เอา n ลบ1 fact แล้วค่อยหารด้วยของซ้ำค่ะ เรามาดูโจทย์นะคะ 14.1 นะคะ เรามีลูกบอลสีแดง 2 ลูก สีขาว 3 ลูกนะคะ ทีนี้เอามาเรียงสับเปลี่ยนนะคะ โดยที่มันเป็นเหมือนกัน มันคือของซ้ำนั่นเองจำนวนวิธีก็คือทั้งหมดค่ะ แดง 2 ขาว 3 รวมกันได้ 5 ทั้งหมดก็คือ n fact แล้วให้หารตัวที่ซ้ำตัวที่เหมือนกัน เพราะว่าสีแดงเหมือนกัน 2 ลูก สีขาวเหมือนกัน 3 ลูก ดังนั้น 5 แฟกก็เกิดจาก 5 คูณ 4 คูณ 3 แฟก แล้ว 3 แฟกตัวนี้ก็ค้างไว้นะคะ 2 แฟกก็เกิดจาก 2 คูณ 1 1 ครูไม่เขียนนะคะ แล้วเราก็ตัดตัด 3 แฟกนะคะ 2 1 2 2 เป็น 4 สรุปข้อนี้ตอบ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 วิธีค่ะ 14.2 นะคะ แบบวงกลมจำนวนวิธีคือ n ลบ1แฟกหารด้วยของซ้ำค่ะ ก็คือมีลูกบอลสีอะไรคะ ซ้ำสีแดง 2 ลูก แล้วก็สีขาว 3 ลูกนะคะ ก็กลายเป็น5ลบ1ก็ได้ 4 แฟกหารด้วย 2 แฟกคูณ 3 แฟก 4 แฟกก็กระจายเป็น 4 คูณ 3 แฟก แล้วก็ตัดตัดนะคะ 2 1 2 2 ข้อนี้ตอบ 2 วิธีค่ะ ถ้านักเรียนวาดรูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือวงกลมนะคะ เอาสีแดงมาวางไว้รอบวงกลม แล้วก็สีขาว 3 แล้วก็ล็อกสีแดงไว้ ดังนั้นก็จะเหลือ 1 2 3 4 เหมือนเดิม ก็คือได้ 4 แฝก เสร็จแล้วหารของซ้ำค่ะ สีแดงมี 2 ลูกก็หาร 2 นะคะ แล้วก็สีขาวมี 3 ลูกก็คูณด้วยสีขาวเข้าไปอีกนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากันค่ะ